วาทพุทธทาสการทำให้ประชาชนน้ำตาตกเป็นบาปมหันต์ของข้าราชการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พระธรรมโกษาจารย์หรือท่านพุทธทาสภิกขุ ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก แห่งสวนโมกขลารามเขียนบทความชื่อ ปรมัตถธรรมสำหรับข้าราชการพลเรือน เนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวถึงบทบาทของข้าราชการประชาชน ไว้ดังนี้ การศึกษาของเราไม่สมบูรณ์หรือจะเรียกว่าการศึกษาในโลกก็ได้ไม่สมบูรณ์ คือให้เรียนกันแต่หนังสือและอาชีพ เรียนหนังสือกันจนสุดที่จะเรียนได้ และก็เรียนอาชีพในรูปแบบเทคโนโลยีต่างๆอย่างมากมายมหาศาลลึกซึ้งแต่มันก็ไม่สมบูรณ์เพราะมันไม่ได้เรียนกันในข้อที่ว่าเราจะเป็นมนุษย์กันอย่างไร เราจะเป็นมนุษย์กันอย่างไรนี่เราไม่ได้เรียนการศึกษามันจึงไม่สมบูรณ์ มีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นสุนัขที่หางด้วนไม่น่าดู หรือพระเจดีย์ยอดด้วนมันก็ไม่น่าดู การศึกษาไม่สมบูรณ์นี้แหละเป็นเหตุให้วรรณะประชาชนกับการปกครองเข้าใจกันไม่ได้ ประชาชนกับผู้ปกครองเข้าใจกันไม่ได้ว่าเราเป็นพลโลกด้วยกัน เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จึงไม่ได้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่และไม่ได้ทำหน้าที่ร่วมกัน เพราะการศึกษาไม่สมบูรณ์ไม่ทำให้เราสำนึกในข้อนี้ แต่ละคนมุ่งทำประโยชน์ส่วนตนทุกคนเป็นคนของประโยชน์ของตนขออภัยใช้คำว่าเป็นคนของประโยชน์ของตนรายได้หรือเงินเดือนเขาไม่รู้ว่าหน้าที่ของมนุษย์ทุกชนิดล้วนแต่เป็นธรรม คือธรรมธรรมะคือหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องประพฤติในฐานะที่เป็นมนุษย์ ถ้ารู้ว่าการทำหน้าที่เป็นธรรมะแล้วว่าจะบูชาหน้าที่จะพอใจในหน้าที่ และจะหาความสุขได้ที่โต๊ะทำงานนั่นเอง มีความสนุกมีความสุขที่โต๊ะทำงานก็ทำงานได้มาก เงินเดือนก็เหลือใช้ไม่ต้องทำคอร์รัปชันเพราะเงินเดือนไม่พอใช้ที่หาความสุขจากการทำงานที่โต๊ะทำงานนั้นเป็นการประพฤติธรรม ไม่ต้องทำคอร์รัปชันเพื่อไปหาความสุขจากสถานกามารมณ์จนเงินเดือนไม่พอใช้ ดูต่อไปในระบอบประชาธิปไตยข้าราชการต้องรู้ว่าโต๊ะทำงานนั่นแหละคือบัลลังก์ที่ประชาชนมอบให้ดังนั้นพอเข้ามาในห้องทำงานก็ควรจะพนมมือให้แก่โต๊ะทำงาน ในฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำใจให้ถูกต้องว่าโต๊ะทำงานนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนมอบให้ เหมือนกับพระในบางนิกายจะขึ้นเทศน์บนธรรมาสน์ก็เคารพธรรมาสน์ทำอาการเคารพธรรมาสน์เสียก่อน เพราะธรรมาสน์เป็นสิทธิของพระพุทธองค์ที่จะประทับนั่งแสดงธรรม เราเป็นสาวกจะขึ้นไปนั่งต้องทำความเคารพธรรมาสน์เสียก่อน อย่างนี้เป็นต้นก็จะทำหน้าที่ของตนอย่างประณีตละเอียดละออลึกซึ้งมีผลสมบูรณ์ การทำให้ประชาชนน้ำตาตกถือว่าเป็นบาปมหันตโทษของข้าราชการเมื่อแยกกันเป็นข้าราชการและเป็นประชาชนแล้วขอให้รับรู้ว่าการทำให้ประชาชนน้ำตาตกนั้นเป็นบาปมหันตโทษของข้าราชการ